บ้านป่าพงไพร ห่างไกลจากถิ่นเจริญ มีเขาสูงเป็นเนินมีลำเพลินปลอบใจ ไม่มีแสงสี ไม่มีดนตรีก้องไกลมีแต่ลูกทุ่งสดใส และมีน้ำใจแห่ง บุญ อยากชวนสาวงามนงรามที่ใจแสน ดี มาร่วมชีวีมามีประเพณีสร้างคุณ ชีวิตบ้านป่า
สวัสดีครับท่านผู้ชมเรายังคงพบกันอยู่เช่นเคยนะครับวันนี้ เรื่องราวสาระดีๆในรายการนั้นเรามีนำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันเช่นเคยวันนี้เรามีเรื่องราวสาระสำคัญมากมายหลากหลายเช่นเคยนะครับ เราอยู่ที่ หมู่บ้านบางชันนะครับ เป็นหมู่บ้านที่เรียกว่าเป็นหมู่บ้านไร้แผ่นดินสาเหตุที่ไร้แผ่นดินท่านจะเห็นด้านหลังผมนี้ก็จะเป็นบริเวณ ชายเลนซึ่งหมู่บ้านเหล่านี้นะครับปลูกอยู่ในบริเวณเหล่านี้แล้วก็ไม่มีทางที่จะ ต่อไป ในเรื่องของ ออกทางแผ่นดินนะครับจะต้องออกไปทางเรือเพียงอย่างเดียว นี่คือหมู่บ้านที่เรียกว่าหมู่บ้านไร้แผ่นดินของตำบลบางชันนะครับอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีเรื่องราวสาระดีๆแบบนี้นะครับมีให้ท่านได้ชมเช่นเคยส่วนวันนี้เรื่องราวสาระในรายการจะมีอะไรบ้างก็อยากให้ท่านเข้าไปติดตามชมในรายการเชิญครับ
ใครได้ มาเห็น
คนผ่านทาง
ใจเยือกเย็นไม่กลัวมีแต่จะยิ้ม
นานาสาระ
จะหัวตื่นตัวติดตาม
สนับสนุนโดยนายชาตรีศรียาภัย
ขออยู่ จนตาย ไม่ย้า
นายกสมาคม
ย
ผู้สื่อข่าวบันเทิงแห่งประเทศไทย
ขอตา
ปัทมวดีโภชนุกูลนะคะ ปัจจุบันเป็นตำแหน่งรองผู้อำนวยการ ของสกวนะคะหรือชื่อเต็มก็คือสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัยนะคะแล้วก็ดูแลฝ่ายชุมชนและสังคมนะคะ โดยบทบาทหน้าที่ของเราก็คือสนับสนุนทุนวิจัยนะคะเรามีโจทย์วิจัยที่สำคัญ ก็คือในเรื่องของ กระบวนการสหกรณ์นะคะคำว่าสหกรณ์ของเราในหมายถึงในเชิงแนวคิดนะคะการที่ ร่วมคิดร่วมทำนะคะ เราตั้งโจทย์ในเรื่องของว่าภาคเกษตรนะคะในเรื่องของสหกรณ์นั้นคงไม่ได้เป็นเรื่องของการผลิตณจุดใดจุดหนึ่งแต่จำเป็นจะต้องมีเรื่องของเครือข่ายนะคะเราก็เลยมีชุดโครงการในเรื่องของเครือข่ายคุณค่าเราใช้คำว่าคุณค่าเพราะว่า มันไม่ใช่เรื่องของมูลค่าที่จะซื้อขายกันอย่างเดียวแต่หมายถึงว่าเรื่องของคุณค่าทั้งในเรื่องของคุณภาพและที่สำคัญที่สุดก็คือในเรื่องของคนนะคะ โครงการนี้ตอนที่เราเริ่มขึ้นมานะคะทางท่านอาจารย์จุฑาทิพย์จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะก็ได้มาพูดคุยแล้วก็พบกับคุณศศิธรซึ่งเป็นสหกรณ์การเกษตรนะคะอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดจันทบุรีนะคะ สิ่งที่สำคัญที่เห็นพ้องต้องกันตรงกันก็คือในเรื่องของเครือข่ายคุณค่าคราวนี้มันไม่ใช่ว่าเรามีรูปแบบอะไรแล้วให้เกษตรกรหรือนักวิจัยมาทำนู่นทำนี่นะคะแต่ว่าสิ่งที่เรา งานวิจัยของเราก็คือการที่พยายามดึง นะคะตัวตน ศักยภาพของพื้นที่ที่มีอยู่ดึงขึ้นมาเป็นองค์ความรู้นะคะเพราะฉะนั้นจากการจัดเวทีพูดคุยหลายๆครั้งเราก็ทราบว่าในพื้นที่นั้นนะคะมีเกษตรกร ที่มีความคิดดีๆมีหลักปฏิบัติในการทำงานดีๆนะคะโดยส่วนตัวคิดว่าภาคเกษตรเราคงไม่จำเป็นต้องขยายนะคะ เกษตรที่มีศักยภาพมีประสิทธิภาพสูงบางทีอาจจะเล็กลงแต่มีคุณค่ามากขึ้นมีมูลค่าสูงขึ้นจากขนาดที่มันเล็กลงแล้วบริหารจัดการได้จริงเหมาะกับศักยภาพของเราจริง ไม่จำเป็นต้องเป็นแมสหมายถึงเอามากเข้าว่าแต่เอาคุณภาพเข้าว่าดิฉันคิดว่านี่คือหัวใจที่สกว.อยากสนับสนุนทุนวิจัยทั้งค้นหา กระบวนการที่จะสร้างเกษตรกรรุ่นใหม่นะคะทั้งค้นหากระบวนการในการจัดการฟาร์มและที่สำคัญที่สุดก็คือว่าในกระบวนการทำวิจัยนั้นมันจะต้องพัฒนาคนของเราเข้าไปด้วยเพราะฉะนั้นนักวิจัยของสกว.จึงไม่จำเป็นต้องเป็นนักวิชาการนะคะแต่นักวิจัยเนี่ยสามารถเป็นเกษตรกรก็ได้เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐก็ได้ที่เข้ามาเรียนรู้และสามารถสร้างศักยภาพให้กับตัวเองเพราะฉะนั้นคิดว่าเราใช้งานวิจัยเป็นเครื่องมือในการพัฒนาคนนะคะ แล้วก็เห็นด้วยกับแนวคิดของกลุ่มที่นี่เต็มๆว่าการพัฒนาที่ยั่งยืนคือการพัฒนาคนนะคะเมื่อคนพัฒนาได้มีศักยภาพสูง สินค้าจะเปลี่ยนไปยังไงบริบทจะเปลี่ยนไปยังไงเราก็คาดว่าเราจะปรับตัวได้กับ สถานการณ์ที่เปลี่ยนไปนะคะ AEC เข้ามาไม่ใช่ปัญหาเลยเพราะที่นี่เข้มแข็งที่จะปรับตัวแล้วก็อาจจะตั้งรับรวมทั้งอาจจะทำงานในเชิงรุกกับโอกาสที่มาถึงได้ด้วยค่ะ
ดิฉันนางศศิธรวิเศษ หัวหน้าโครงการวิจัยเครือข่ายคุณค่าผลไม้ภายใต้การค้าที่เป็นธรรมนะคะในงานวิจัยของเราเนี่ยมุ่งเน้นที่จะพัฒนาตัวเกษตรกรคนต้นน้ำให้ เกิดการเปลี่ยนแปลงมีแนวคิดในการที่จะพัฒนาผลไม้ที่ให้มีคุณภาพเพื่อตอบสนองความต้องการของตลาด แล้วก็สร้างสังคมแห่งการแบ่งปันของเกษตรกรทำให้เกษตรกรมีความเข้มแข็งผ่านกลไกตลาดที่มีสหกรณ์การเกษตร อำเภอเขาคิชฌกูฏและอำเภอมะขามนะคะให้เป็นผู้ขับเคลื่อนเรื่องตลาดให้กับเกษตรกรสมาชิกทำให้เกิดความยั่งยืนทั้งตัวเกษตรกรเองและก็ตัวสถาบันเกษตรกรก็คือสหกรณ์ให้อยู่กับชุมชนได้อย่างยั่งยืนภายใต้โครงการวิจัยเนี่ยเราเน้นเรื่องของการ แลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะในด้านของการผลิตและการตลาด ทำการผลิตเพื่อตอบสนองความต้องการของตลาดเป้าหมายนะคะโดยมีหัวใจสำคัญก็คือสร้างเกษตรกรรุ่นใหม่นะคะเพื่อที่จะให้มีการผลิตพืชอาหารได้อย่างยั่งยืนในอนาคตรองรับการเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนที่มีเกษตรกรเป็นผู้มีความเข้มแข็ง ดูแลแปลงผลิตโดยใช้ข้อมูลรอบด้านจากงานวิจัยในการพัฒนาการผลิตผลไม้คุณภาพนะคะแล้วก็ ทำให้เกิดการลดต้นทุนในแปลงผลิตลดความสูญเสียแล้วก็บริหารจัดการแปลงผลิตโดยคำนึงถึงข้อมูลในการผลิตในแปลงเพื่อใช้ตัดสินใจในการปลูกพืช ในแต่ละชนิดนะคะตามศักยภาพและว่าความพร้อมของเกษตรกรเองค่ะ
ครับสวัสดีครับพุทธิชัยประกอบทรัพย์นะครับก็ ที่นี่เป็นศูนย์เรียนรู้ ผลไม้คุณภาพตำบลชากไทยอำเภอเขาคิชฌกูฏจังหวัดจันทบุรี ก็ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ศูนย์เรียนรู้นะครับก็ ผมในนามของเป็นทำงานเป็นเลขาของกลุ่ม ของศูนย์เรียนรู้เนี่ยก็มีตำแหน่งหน้าที่ก็คือในเรื่องทำงานในเรื่องเกี่ยวกับเลขาในเรื่องการ ในการจัดประชุมในเรื่องวางแผนการประชุมแล้วก็ตอนนี้บทบาทของกลุ่มก็คือทำงานในเรื่องการพัฒนาคุณภาพผลไม้ จากเมื่อก่อนเนี่ยทำผลไม้ คุณภาพที่ว่ามี ผลไม้ราคาไม่ดีผลไม้ราคาตกต่ำ สาเหตุเราก็หาสาเหตุว่าสาเหตุเพราะอะไร เมื่อเรารู้สาเหตุแล้วเนี่ยเราสรุปปัญหากันภายในกลุ่มและเราเอาปัญหานี้มาร่วมกับสหกรณ์เพื่อให้สหกรณ์เนี่ยเป็นคนเชื่อมโยงในเรื่องการตลาด เพราะว่าเราพอรวมกลุ่มกันแล้วเนี่ยเรารู้แล้วว่าปัญหาราคาผลผลิตตกต่ำเนี่ยเกิดจากปัญหาการตลาดนี่เองที่ว่า เกษตรกรเข้าไม่ถึงตลาดโดยตรงก็เราก็ยังเชื่อมโยงกับสหกรณ์เพื่อให้สหกรณ์เป็นคนทำตลาดให้ ก็จึงเกิดศูนย์เรียนรู้นี้ขึ้นมาแล้วก็ศูนย์เรียนรู้นี้ก็จะกระจายความรู้ในเรื่องการพัฒนาผลไม้คุณภาพเพื่อตอบสนองความต้องการ ของลูกค้าเพื่อให้ตรงกับสเปคของที่สหกรณ์ทำตลาดต้องการแล้วก็จะมีการเชื่อมโยงกันในเรื่องของข้อมูล ที่ว่าจะออกผลผลิตในช่วงไหนแล้วก็จะมีขายในช่วงไหนบ้างก็สหกรณ์จะเป็นคนรับช่วงต่อในเรื่องของการตลาดสืบเนื่องต่อไปก็ พอเราได้มาทำตรงนี้ ตอนนี้ก็เข้าสู่ปีที่7แล้วครับก็ถือว่าประสบความสำเร็จพอสมควรก็ราคามีก็มาพัฒนากันอย่างต่อเนื่องผลไม้มีคุณภาพ มากขึ้นแล้วก็ เกษตรกรมีความพึงพอใจในราคาผลผลิตณวันนี้แต่ก็ เราแต่ไม่อยู่แค่นี้เราก็จะพัฒนาผลไม้ที่มีคุณภาพไปเรื่อยๆ ขอฝากในเรื่องของผลไม้ก็ถ้าเกิดผู้บริโภคมีความต้องการหรือว่าลูกค้ามีความต้องการผลผลิตที่มีคุณภาพเนี่ย ก็ แนะนำให้เลือกซื้อสินค้าที่มีตราสหกรณ์ยืนยันการันตีแล้วว่า ของสิ่งผลผลิตของเราเนี่ยจะมี เลขหมายกำกับว่าผลผลิตล็อตนั้นหรือว่าผลผลิตตะกร้านั้นมาจาก เกษตรกรแปลงใดก็จะสามารถรู้ได้ว่าผลผลิตทุกลูกที่ออกไปถึงมือผู้บริโภคเนี่ยสามารถทานได้ทุกลูกแล้วก็มีรสชาติอร่อยตรงตามความต้องการของผู้บริโภคครับก็เชิญชวนให้ถ้าต้องการผลไม้จริงๆก็ เลือกซื้อสินค้าที่มีตราสหกรณ์ครับ
ท่านผู้ชมครับ วันนี้เรื่องราวสาระในรายการเป็นอย่างไรบ้างที่ท่านได้ชมผ่านไปเมื่อสักครู่นี้ ก็ยังคงเป็นเรื่องราวและก็สาระดีๆที่เรานะครับนำเรื่องราวเหล่านั้นมานำเสนอสู่สายตาท่านผู้ชมทุกท่าน ผม Sombat Sreena นะครับยังคงเป็นพิธีกรดำเนินรายการแล้วก็นำเอาเรื่องราวสาระดีๆมาฝากท่านผู้ชมอยู่เช่นเคย ด้านหลังที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็เป็นบริเวณแม่น้ำเวนนะครับซึ่งเป็นที่ตั้งของหมู่บ้าน เรียกว่าหมู่บ้านไร้แผ่นดินหรือหมู่บ้านบางชันนะครับอยู่ที่จังหวัดจันทบุรี วันนี้เรามาที่หมู่บ้านแห่งนี้เพื่อมาดูว่าทำไมหมู่บ้านแห่งนี้จึงได้ชื่อว่าเป็นหมู่บ้านไร้แผ่นดินจริงๆแล้วหมู่บ้านนี้ตั้งอยู่บนริมฝั่งแม่น้ำเวนนะครับ ไม่มีทางออกไปสู่ด้านของแผ่นดินแต่มีเฉพาะบริเวณผืนน้ำเท่านั้นที่ออกไปได้ดังนั้นการสัญจรไปมาของชาวบ้านแห่งนี้จึงอาศัยในเรื่องของเรือเพียงอย่างเดียวนะครับจึงกลายเป็นหมู่บ้านที่ได้รับสมญานามว่าหมู่บ้านไร้แผ่นดิน วันนี้เรื่องราวสาระดีๆในรายการนั้นก็นำเสนอผ่านสายตาท่านผู้ชมไปเรียบร้อยแล้ว มาถึงช่วงท้ายของรายการกันอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมวันนี้ผม Sombat Sreena เห็นทีต้องร่ำลากันไปก่อนเอาไว้คราวหน้าเราค่อยกลับมาพบกัน วันนี้เห็นทีต้องกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ
คนไทยงดงามพร้อมมีรอยยิ้มสยา
สนับสนุนโดยชมรมนักข่าวท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ม สมน้ำชาวไทย
ติดต่อศูนย์ประสานงานข่าวโทร 0816315019
ความรักบ้านป่าไม่มีมารยาสาท มากด้วยน้ำใจ และมีเยื่อใยครอบครัวใครได้ มาเห็นใจเยือกเย็นไม่กลัวมีแต่จะยิ้ม จะหัวตื่นตัวติดตาม ขอ อยู่จนตายไม่ย้ายที่ทำกิน ขอตายคาถิ่น บนแผ่นดิน ลือนาม ชาตินี้ภูมิใจ เกิดเป็นคนไทยงดงามพร้อมมีรอยยิ้มสยามสมนาม ชาวไทย